สิมาตัดหน่อไม้ไปแกงใส่ผักหวาน พริกแดงไปตำบักแตง สองงา นี่สองงา พริกเขียเฮามันถืกแดดมันร้อนหลายจ้ะ ใบมันลวกเบิด นี่อันนี้เป็นหน่วยที่แตก ไปบีบใส่อันนี้ไว้ ให้มันเกิดใหม่ อันนี้เป็นหน่วยที่มันแตกๆ แล้วเฮาบีบไว้มันก็ขึ้นเบี้ยน้อยๆ ขึ้นมา นี่หน่วยมันแตกนี่ เฮาก็บีบลงไปจั่งซี้ ขี้ดินกลบไว้ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาใหม่ มีขึ้นแบบนี้ เห็นปะ อันนี้บีบไว้นี่ แตงกวาก็ฮ้อนแดดคือกัน นี่หน่วยมัน เก็บแตงกวาไปเคี่ยๆ แตงกวาก็บ่ได้เก็บหลายมื้อแล้วจ้ะ หน่วยก็จะแก่แน่ เก็บไปกินเทื่อละหมากสองหมากจ้ะ หน่วยที่เหลือมันก็เลยแก่ มื้อนี้สิเก็บไปหลายๆ เลย ไล่เก็บให้เบิดเลย หน่วยบักแตงกันหยิกๆ งอๆ นี่แตงเฮา นี่แตง หน่วยนี้น้อย แตงอินทรีย์ หลายเด้อเด้อจ้ะ แต่ว่าต้องส่องเบิ่ง เบิ่งหมากแตง แตงบ่ได้ฉีดยา นี่หน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่ง นี่ แตง ปลูกบักแตงวัดใจกับแดดเด้อจ้ะ เพราะว่าแดดแฮงเหลือเกิน ลูกบ่งามก็เก็บได้ บางลูกก็บ่งาม นี่ กินได้เบิด เพราะว่าเขาปลูกเอง มั่นใจได้ มั่นใจในความปลอดภัย ลูกหนึ่ง ใช่ละ ชึบ ไปเก็บบักพริกกันดีกว่า ไปเก็บบักพริกกัน นี่บักพริก บักพริกกำลังสุกแดงจ้ะ เดี๋ยวสิเก็บไปใส่ตำบักแตง สี่ห้าต้นนี่แดงแล้ว เดี๋ยวพาไปเบิ่งอันนี้ก่อน เดี๋ยวอย่าเพิ่งเก็บบักพริก เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นผักหวาน ผักหวานอันนี้ ผักหวานป่า แต่ว่าต้นนี้รู้สึกจะแก่ไป แต่ก็ยังเล็มได้อยู่ ที่เด็ดไว้ อันนี้มาเด็ดถิ่มไว้แล้วจ้ะ เด็ดถิ่มไว้ประมาณ 2 อาทิตย์ก็แตก เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกต้นนึง นี่ต้นนี้ เอาเก็บไปเลยดีกว่า เก็บผักหวานไปแกงนำ นี่ เก็บผักหวานไปแกงดีกว่าเพื่อนๆ เด็ดถิ่มไว้ นี่เด็ด เดี๋ยวสิบอกวิธีเด็ด นี่เป็นยอดมัน นี่ยอดมันก็เด็ด เด็ดย้อนลงไป ย้อนลงไปหาฮากมัน นี่เด็ดย้อนลงไปหาฮากมันนี่เดี๋ยว ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ นี่ยอดผักหวานอ่อนๆ เห็นบ่ จ้ะ เด็ดลงไป ถอนลงไปหาฮากมัน ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ เดี๋ยวแตกใหม่ พอเด็ดสิก็สิได้แตกให้เฮาได้กิน หน้าแล้งนี่ล่ะ กินจนเบื่อพุ้นละ นี่ เก็บไป แม่สิเก็บจักสองต้น ผักหวานแตกหลายต้นนี่จ้ะ เพราะว่าเด็ดใบมันถิ่มไว้ พอเด็ดใบมันถิ่มมันก็สิแตก ต้นนี้ก็บ่ใหญ่ บ่ใหญ่ปานใด ยอดบ่หลายปานใด แต่ว่ามีอีกต้นหนึ่งใหญ่ยอดหลาย พุ้นอีกต้นหนึ่ง พุ้นต้นหนึ่ง เก็บสามต้นนะมื้อนี้ ยอดเหลี่ยมหยาบๆ อยู่ แล้วก็มีต้นทั้งพู้นอีกต้นหนึ่ง ต้นนั้นต้นใหญ่ ยอดหลาย เดี๋ยวเราเก็บสองต้นนี้ก่อน เด็ดออกไปเลย ถ้าเราเด็ดจังซี่มันก็สิแตกใหม่เรื่อยๆ แห้งเด็ดแห้งแตกแล้วจ้ะผักหวานหนานี่ เพราะว่ามันเป็นหนาผักหวานหนาแรง นี่ผักหวาน นี่ต้นนี้ ต้นนี้ก็ได้กำหนึ่งน้อยๆนี่ต้นหนึ่ง ต้นน้อยๆก็ได้กำน้อยๆ ผักหวานนี่ เป็นกิ่งพันธุ์ กิ่งพันธุ์สั่งซื้อจากทางเน็ตเด้อจ้ะ ก็เอามาปลูกได้ปีกว่าๆแล้ว ก็เก็บยอดกินได้แล้ว นี่ กิ่งน้อยก็กิ่งก็แล้วแต่ว่ากิ่งน้อยกิ่งใหญ่ค่ะกิ่งใหญ่กับต้นใหญ่ กิ่งน้อยก็ตามสภาพแต่ว่า เขาดูแลดีๆเดี๋ยวมันก็ใหญ่จ้ะ เดี๋ยวไปเก็บอีกต้นหนึ่งต่อ เหมียว เหมียวเหมียวเหมียวจะกินผักเหรอ เหมียวจะกินผักเหรอ นี่ต้นนี้ นี่ได้กำหนึ่งต้นละกำ สองต้นสองกำ นี่รวมกัน นี่สองต้น สองต้น กระเพาะแกงเราได้นี่ แต่ว่าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่ง สิไปเก็บอีกต้นหนึ่ง ต้นนั้นต้นใหญ่ยอดหลาย เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บบักพริกเนาะ ไปเก็บอันนี้ก่อน ผักหวานก็มีอยู่ ห้าหกต้น หกเจ็ดแปดแปดต้นเก้าต้น นี่อีกต้นหนึ่ง แต่ว่าต้นนี้ กิ่งเขาบ่ค่อยหลายปล่อยเขาก่อน ปล่อยให้ยอดเขาเป็นกิ่ง กิ่งเขาบ่ค่อยหลาย ต้นตายก็มีเด้อจ้ะเอามาปลูกบ่แม่นว่า ปลูกง่าย นี่ตาย นี่ต้นนี้ก็ตาย ตายสองตายหลายต้นอยู่ นี่ต้นนี้ต้นหนึ่ง ต้นนี้สิเก็บดีหรือไม่ดี เก็บดีหรือไม่ดี กิ่งเขาก็น้อยๆแต่ยอดเขางามจัง แต่ยอดคืองามแต่เดี๋ยวเบิ่งมาเบิ่งต้นนี้ นี่อันนี้เป็นต้นใหญ่ เก็บต้นนี้ก่อนเนาะ ถ้าบ่พอค่อยไปเก็บต้นหน่อย แมวน้อยสองตัวนี่ก็นำก้น มาซอยเก็บผักหวานเด้ฮะ มาซอยเก็บผักหวานหรือมาหาจับขี้กระป๋อม ถ้าเราเก็บไปเบิดนี่เดี๋ยวมันก็แตกใหม่ ปลิใบ ปลิย้อนกลับไป นี่ สองงา นี่สองงา เบิดต้นคือสิได้หลาย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งยอดไกลๆ ยอดแต่ซ้อนซ้อน แตกออกทุกข้อเลย ที่เฮาเด็ดใบออก นี่ เฮาเด็ดใบมันออก มันก็แตกตามข้อที่เฮาเด็ดใบออก แตกเว้นข้อ แตกเว้นข้ออยู่ อ๋อ นี่ มันแตกข้อนี่ มันก็สิไล่แตกเป็นข้อๆ ไป ยามอยากใหม่เอามาเก็บใหม่ เพราะว่ามีนี่หม่องที่จะแตกออกอยู่ นี่กำลังสิแตกออกใหม่ก็มี เฮาเก็บเอาแค่พอแกงก่อนมื้อนี้ เดี๋ยวงวดหน้าเฮามาเก็บเอา เดี๋ยวงวดหน้ามาเก็บเอาชุดนี้ นี่ ชุดนี้กำลังสิแตกออก นี่กำลังเป็นตา ตะปุติปิออกอยู่ นี่ชุดนี้ก็ปล่อยเขาไปก่อน ปล่อยเขาแก่ไป ก็จะมาเก็บเอาชุดน้อย เอาแค่พอแกงเนาะมื้อนี้ นี่ ตอนนี้เฮาก็พอแกงแล้ว ผักหวาน เดี๋ยวไปเก็บบักพริกกัน นี่บักพริกต้นนี้แดง เก็บไปเลยจ้ะ
น้องดิน
พริกแดงแดง ไปตำบักแตง ต้นบักพริกกับต้นบักเขือคืนอยู่ใกล้ๆ กัน นี่บักเขือคืนไปกินกับตำบักแตง สิมาตัดหน่อไม้ไปแกงใส่ผักหวาน มื้อนี้เข้าสวน เลาะเก็บผัก เก็บหน่อไม้ไปแกง แหนงก็ได้ ตัดนี่เลย เอา หักออกก็ได้ คุณนอนนึงคุณนอนนึง
แปรงฟันยังล้างหน้ายังกูดูดิ กูดูดิ ล้างหน้ายังแปรงฟันยัง ยัง เดี๋ยวเก่าเลยกัดคอแม่ง มึงยังไม่แปรงฟันเลยกูดูเลย แปรงที่ฟันมึงยังไม่ได้หยิบออกจากนี่มึงไม่โกหกแต่ว่าเดี๋ยวมันตบต้นปากเดียวเลยดิล้างหน้าแปรงฟัน ตบต้นเดี๋ยวมึงล้างหน้าแปรงฟันเลย
มีหน่อไม้ติแกง เดี๋ยวไป
มึงตามไม่ได้ถ้ามึงไม่ฟังกูจะตบมึงเลยเมื่อกี้นะ
เข้าสวนไปเก็บ ผักที่จะ
ไม่ตบปากเดียวเลยเดี๋ยวนะ
ใส่แกงหน่อไม้กัน จะไปอีตู้ไปใส่แกงหน่อไม้
เพราะว่ากูใช้ความรุนแรงไม่ได้ ไม่ใช้ความรุนแรงแม่งไม่ฟัง
ผักอีตู้ไปใส่แกงหน่อไม้ เก็บหอมกัน นี่เป็นหอมแขก เก็บเอาใบมันไปแกงใส่หน่อไม้
ตอนนี้ก็งาม
หอมแขกจะใบใหญ่ๆเนี่ย หอมหน่อยหอมบ้านไก่เคียเบิด ไก่เคียมุนอุยปุย หอมใหญ่นี่ล่ะแกงเลย มันได้สองเมนู โดยที่ไม่ต้องไปตลาดเลย ได้แกงหน่อไม้ใส่ผักหวาน แล้วก็ตำบักแตงตำบักแตงกับมีพริก มีบักเขียเคีย เคียคืนกินกับพร้อม จ้ะนี่ก็เป็นสวนของบ้านไร่ รักษ์ดินที่ปลูกไว้ เริ่มปลูกสวนมาได้ ปีกว่าๆเกือบ2 ปี อันนี้2 เดือนไ่ถึง2 เดือน ก็ได้เริ่มกินแล้ว การนี้จะเป็นผลผลิตจากบ้านไร่ รักษ์ดินจ้ะ อยากให้พี่น้องมาเฮ็ดแบบนี้ แล้วเราจะได้มี ผัก มีเมนูกี่เฮ็ดกินได้ ตลอดเวลา ที่เรานึกอยากกิน เก็บในสวนในหัวในสวนกินได้จ้ะสำหรับมื้อนี้ก็ ขอลาพี่น้องไป ส่ำนี้เนาะคลิปนี้ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า
เอามากินเด้อข้าวผมปั้นมาให้นะ ข้าวปั้นมาแล้ว